สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับเจอเจอกันนะครับวันที่สามแล้วนะครับอตอนนี้เราก็อยู่กันกลางทุ่ง กลางทุ่งนานะครับ เรามาปรับพื้นที่กันเพื่อจะปรับปรุง และสถานที่ที่ที่ยืนอยู่นี้เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันเดี๋ยวไปดูกันติดตามกันช็อตหน้า นะครับ ตอนนี้ก็ขนถ่ายดินกันวันนี้ได้เยอะหน่อยนะครับวันนี้รถโอเค ก็ตักหน้าดินเพื่อเอาไปถมนะครับ เอาไปถม ในในบริเวณที่เดียวกันนะครับบริเวณที่เดียวกัน คือปรับถ่ายดินตกแต่งสมัยก่อนคือเป็นสวนส้มนะครับคือเป็นสวนส้มแล้วก็เป็นบ่อกุ้งนะครับที่ผมทำเมื่อสมัยก่อนนะครับไม่สมัยก่อนนะครับก็เพิ่งจะล้มสวนส้มไปแล้วก็บ่อกุ้งก็กลบหมดนะครับกุ้งกุลานะครับที่ผมทำอยู่นะครับ